สวัสดีครับ ก่อนอื่นในวันนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูล จากรายวิชาวิทยาศาสตร์ หรือว่าวิทยาการคำนวณในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 นะครับ ครูก็จะต้องแนะนำตัวเองก่อนว่าครูเป็นใครนะครับ ครูชื่อครูธัญพงศ์ สระคำจันทร์นะครับ เรียกชื่อเล่นว่าครูตะวันนะครับ ในวันนี้ครูก็มารับผิดชอบมารับหน้าที่มาสอนในเรื่องของรายวิชา วิทยาการคำนวณนะครับ หรือว่าวิทยาศาสตร์วิทยาการคำนวณในวันนี้ครูมีเรื่องเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูล และในวันนี้ครับครูก็มีเทคนิคแล้วก็วิธีการต่างๆ ที่จะช่วยเหลือนักเรียน สืบค้นข้อมูลในการหาคำตอบโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนี้ นักเรียนจะต้องเรียนออนไลน์ แล้วก็จะต้องมาสืบค้นข้อมูลหาคำตอบ หาใบงานหาใบความรู้ แล้วในระดับเราเนี่ยเราอยู่ป.5 เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะสามารถสืบค้นข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะครับ เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้เอาง่ายๆสบายๆนะครับ ครูได้สื่อมาจาก คุณครูวนิดา ครูวนิดาต้วนสิรินะครับ จะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ตอนนี้นักเรียนเรียนกับครูตะวันนะครับ ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นักเรียนเห็นไหมครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะมีในเรื่องของเครื่องมือในการค้นหาข้อมูลคำค้นหาข้อมูลแล้วก็วิธีการค้นหาข้อมูลแล้วมันจะเป็นอย่างไรล่ะเขาบอกว่าข้อมูลอยู่รอบตัวเราจริงๆหรือไม่นะครับเราใช้วิธีการใดในการสืบค้นหาข้อมูล อะไรบ้างที่เป็นข้อมูล ข่าวที่นักเรียนดูจากทีวีข่าวที่นักเรียนดูจาก YouTube มันก็เป็นข้อมูล ข้อมูลที่มีการประมวลผลที่มีการกลั่นกรองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือครูยกตัวอย่างในเรื่องของข้อมูล ข้อมูลอยู่รอบตัวเราจริงหรือไม่ เราใช้วิธีการใดในการค้นหาข้อมูลเรามาดูวิธีนี้ครับ เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลมีอะไรบ้าง เวลาที่นักเรียนใช้มือถือใส่ ในเวลาที่นักเรียนใช้มือถือ เราก็จะมีมือถือ นะครับ1เครื่องนะครับ การที่เราจะสืบค้นข้อมูลนักเรียนสามารถสืบค้นได้ที่ google.com นะครับ นักเรียนก็จะหาข้อมูลต่างๆ ที่เป็นความรู้ ที่นักเรียนอยากจะค้นหา ถ้าเป็นในเรื่องของวิดีโอนักเรียนก็จะนึกถึงการค้นหาข้อมูลผ่าน YouTube นะครับ หรือ Facebook นะครับ ตอนนี้ Facebook ก็สามารถที่จะไลฟ์สดที่จะ สืบค้นหาข้อมูลได้ที่กลุ่มของเมนู Watch นะครับ หรือว่าการดูวิดีโอนั่นแหละนะครับ แต่เครื่องมือที่จะใช้ในการสืบค้นข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยที่ดีที่สุดมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Search Engine ก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการค้นหาบนเว็บ มันเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วมันสามารถสืบค้นข้อมูลตามสิ่งที่เรา อยากจะค้น ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอยากจะค้นหาคำว่าประวัติพระอภัยมณีมันก็จะต้องเราก็จะต้องใช้โปรแกรมนี้ในการสืบค้น มันจะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มีโปรแกรมอะไรบ้าง โปรแกรมที่ว่านี้ก็คือ Google Yahoo นะครับ เอาง่ายๆ นักเรียนจะค้นหาแค่ google.com แต่ว่าโปรแกรมที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย นักเรียนก็ดูเอานะครับ นักเรียนถนัดในเรื่อง เว็บเบราว์เซอร์ไหน นักเรียนก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ Google google.com นี่แหละกูรู้ Google นะครับกูรู้กูรู้นะครับกูรู้กูรู้รู้จริงๆหรือไม่ เราก็จะต้องมาหาดู เราจะต้องทำยังไงอะหาข้อมูลที่เราอยากจะหา เราก็หาข้อมูลผ่าน Google อ่ะไปเร็วๆคำที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ เวลาที่นักเรียนจะค้นหาข้อมูลส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นักเรียนก็จะไปค้นหาข้อมูลค้นหาชื่อเพื่อนที่อยู่ใน Facebook มันก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ ลักษณะคล้ายๆกับ ที่อยู่บนรูปนะนักเรียนเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนกับแว่นขยายนักเรียนก็กดพิมพ์ข้อมูลหาเข้าไปแต่ยุคปัจจุบันนี้นักเรียนก็ไม่ต้องพิมพ์ ซึ่งมือถือของนักเรียน แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันสามารถกดปุ่มไมโครโฟน แล้วก็สามารถพูดแล้วก็สืบหาข้อมูลนั้นๆได้นะครับ ตัวอย่างเช่น มีคนถามมาถามครูมาว่า คุณครูคะ คุณตาให้นำกล้วยน้ำว้าที่สวนมาฝากค่ะ ครูก็เลยบอกว่า ดีจังเลยนะคะ ที่บ้านปลูกเองทานเองเลยใช่ไหมกล้วยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากเลย นะครับนักเรียนก็ตอบว่าใช่ค่ะ คุณตาปลูกไว้ที่สวนเยอะมากกล้วยมีประโยชน์ทุกส่วน บางทีมีเยอะมากคุณตาก็ไม่ทิ้ง ครูคะ ถ้าเราอยากรู้จักพันธุ์กล้วยชนิดต่างๆ ประโยชน์ของแต่ละส่วน และเมนูที่ได้จากกล้วย หนูจะต้องค้นหายังไงบ้างคะ หนูก็พิมพ์คำว่ากล้วย แล้วก็พบการค้นหาประมาณเป็นแสนๆรายการเลยนะครับ คำว่ากล้วย เมื่อพิมพ์คำว่ากล้วย นักเรียนก็จะได้เห็นพันธุ์ของกล้วย เป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้านข้อมูล เป็นทั้งข้อมูลตัวหนังสือที่นักเรียนสามารถอ่านได้ สามารถทราบได้ว่าเป็นพันธุ์อะไร นักเรียนเห็นได้ทั้งรูปภาพนะครับ แต่เราจะทำอย่างไรนะครับ ในการค้นหาข้อมูลเดี๋ยวครูไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เราไปอย่างรวดเร็วเลย วิธีการในการค้นหาข้อมูล นะครับ ค้นหาอย่างไร เขาบอกว่า รูปแบบวิธีการการค้นหาข้อมูลด้วย Google ที่เราควรทราบ มีดังต่อไปนี้มีอะไรบ้าง การเชื่อมคำด้วยการใช้เครื่องหมายบวกนะครับ การตัดคำที่ไม่ต้องการด้วยการใช้เครื่องหมายลบ การค้นหากลุ่มคำเรียกว่า keyword ด้วยการใช้เครื่องหมายคำพูด หลายๆคนเรียกว่าฟันหนูเนี่ย Double quote single quote ถ้ามีขีดเดียวเขาเรียกว่า single quote ถ้ามี2ขีดเขาเรียกว่า double quote ทำไมถึงเรียกว่า single quote ทำไมถึงเรียกว่า double quote เดี๋ยวชั่วโมงต่อๆไปครูก็จะมาเล่าให้ฟังนักเรียนมาดูวิธีการ ใบงานที่ 1 มีว่า วลีค้นไวใช้ไม่ยากมันใช้อย่างไรนักเรียน นักเรียนมองเห็นหรือเปล่า มองเห็นไหมครับเดี๋ยวครูขยายเพิ่มเติม นะครับ เราจะค้นหาอะไรก็แล้วแต่ มันก็ค้นหาไม่ยาก แต่ถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจ นะครับ ครูก็อยากจะบอกนักเรียนว่า การที่เราจะค้นหาข้อมูลที่มีประโยชน์ มันก็เกิดประโยชน์อย่างมากมายนะครับ แต่ถ้าหากว่า นักเรียนค้นหาข้อมูลที่มันไม่เป็นประโยชน์ มันก็ไม่เป็นประโยชน์สำหรับเราจริงๆนะครับ ดังนั้นการใช้ข้อมูลทางด้านอินเทอร์เน็ต มันก็ให้ทั้งคุณประโยชน์ มันก็ให้ทั้งโทษ ดังนั้น นักเรียนก็จะต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่สิ ตัวเราสิมีสติในการระมัดระวังนะครับ บางครั้งบางทีสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่มีคุณครูสอน ไม่มีคุณครูคอยให้คำแนะนำมันก็อาจจะเกิดการ นะครับทำให้เราสืบค้นข้อมูลนะครับ ไม่ถูกวิธี นักเรียนจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็แล้วแต่ หรือว่านักเรียนเห็นข้อมูลอะไรมานักเรียนแชร์ไปแชร์ไป บางครั้งสิ่งที่เราแชร์ ตำรวจอาจจะจับเราก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราแชร์ไปนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ เอาแหละ นักเรียนทราบแล้วว่าการค้นหาข้อมูลนะครับ หรือว่า Search Engine เนี่ย นักเรียนก็จะต้องเข้าไปที่โปรแกรม ในการค้นหาข้อมูล นะครับเขาเรียกว่าโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ แล้วโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ก็จะทำการเชื่อมต่อข้อมูล นะครับ สิ่งที่เราอยากจะค้นหานะครับ มันก็มีวิธีการค้นหา เราอยากทราบพันธุ์กล้วยในเมืองไทย กล้วยในเมืองไทยมันมีกี่พันธุ์ กล้วยต่างประเทศมันมีกี่พัน ชนิด กี่ล้านชนิด กี่หมื่นชนิด เดี๋ยวช่วง EP หน้า เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้วิธีการค้นหาอย่างไร ให้ได้ข้อมูลที่ดีและถูกต้องแม่นยำสำหรับคลิปนี้ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ และก็ขอให้นักเรียนขยันหมั่นเพียรในการอ่านหนังสือในการทบทวนข้อมูลสำหรับในวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ